ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้บ่าวป้อมก็ยินดีนะครับ ยินดีที่ได้เป็นสะพานบุญนะครับ ให้กับคุณสุรศักดิ์นะครับ อ่าอยู่เกาหลีนะครับ อยู่เกาหลีนะครับ ก็ได้ทักหาบ่าวป้อมทางไลน์นะครับไลน์บ่าวป้อมก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง นะครับ สอง แปด สอง เก้า เก้า หก แปด นะครับ เป็นไลน์บ่าวป้อมนะครับอ่ะเดี๋ยว บ่าวป้อมนะครับ ลงให้ชมก่อนนะครับ อันนี้เป็น ไอ ดี ไลน์บ่าวป้อมนะครับสำหรับท่านที่ฟังไม่ทันนะครับ สนใจบูชาวัตถุมงคลหลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณก็ แอด ไอ ดี ไลน์หาบ่าวป้อมได้นะครับอ่ะต่อนะครับ รุ่นนี้นะครับที่พี่สุรศักดิ์นะครับที่อยู่เกาหลีนะครับ ได้ทักไลน์มาบูชาบ่าวป้อมนะครับ ก็ มาบูชากับบ่าวป้อมอ่ะก็คือรุ่นนี้ครับ รุ่น มหาโชคลาภเฮงเฮงรวยรวยนะครับ รุ่นนี้ อ่าตามธรรมเนียบรุ่นนะครับ เป็นรุ่นที่เจ็ดนะครับ เป็นรุ่นที่เจ็ดปลุกเสกเมื่อ อ่าปี หกสองนะครับ หรือหลายๆคนนะครับ รู้จักกันในนามรุ่นสร้างกุฏินะครับ รุ่นนี้ดาบทีภาคเจ็ดจัดสร้างนะครับ เอ่ยชื่อนี้หลายๆท่านคงรู้จักเป็นอย่างดีนะครับ องค์นี้นะครับในมือบ่าวป้อมนะครับ ที่บ่าวป้อมยังพอมีแบ่งปันอยู่นะครับ ก็จะเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ เนื้อทองแดงรมดำ อ่ะนะครับ ชมชัดๆนะครับ ขออนุญาตซูม อ่านะครับ อันนี้คือจะเป็น รูปนะครับ ลักษณะเหรียญของมหาโชคลาภเฮงๆรวยๆนะครับ จะเป็นเหรียญนั่งสมาธิ นะครับ แล้วก็จะมีโค้ดเลขเก้าไทยนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะมี จีวรเกศานะครับ ของหลวงปู่ด้วยนะครับ ก็คือ อ่าบางชุดนะครับ จะมีติดจีวรเกศานะครับ บางชุดก็จะมีติดจีวรฝ้ายผูกแขนนะครับ อันนี้คือมาตั้งแต่ยุคต้นๆนะครับ ที่บ่าวป้อมเอามานะครับ ก็ทางคุณพี่สุรศักดิ์นะครับ ก็ได้เช่าเหรียญมหาโชคลาภนะครับเฮงๆรวยๆนะครับ ไป อ่าสองเหรียญนะครับสองเหรียญ นะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ นะครับ ลักษณะนะครับ อีกองค์หนึ่งนะครับที่เช่าไปนะครับ ก็จะเป็นพระผงปิดตานะครับ รุ่นมหาโชคลาภเฮงๆรวยๆนะครับ นี่ อันนี้สีออกดำนะครับ สีออกดำนะครับ ลักษณะพระผงนะครับ วิธีการสังเกตได้ง่ายนะครับ องค์พระกับ แผ่นพลาสติกข้างในนะครับ ต้องพอดีกันนะครับ ต้องพอดีกันอ่า จะไม่มีประมาณว่า หลวมไปองค์พระเล็กกว่าขอบไม่ครับ ส่วนมากจะพอดีกันนะครับ ทุกองค์นะครับ จะอยู่ในกล่องแบบนี้นะครับ พื้นสีแดง ก็ทางลูกค้านะครับ จากเกาหลีก็บูชากับบ่าวป้อมไปสามองค์นะครับบ่าวป้อมก็แจ้งเลยครับ บริการจัดส่งนะครับ ทุกประเทศทั่วโลกนะครับ ก็ ขอให้ คุณพี่สุรศักดิ์นะครับ ได้เปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภนะครับ เปิดประตูมหาสมบัตินะครับ ไปทำงานต่างประเทศก็ขอให้มีทรัพย์มากมายนะครับ จะได้นำมาสร้างทานบารมีนะครับ ร่วมกันนะครับ อีกรุ่นหนึ่งนะครับบ่าวป้อมก็ขออนุญาตนะครับ นิดหนึ่งอันนี้รุ่นนี้นะครับจะเป็นเหรียญรุ่นรวยตลอดนะครับสอง เหรียญนี้ในมือบ่าวป้อมนะครับ อ่าด้านซ้ายนะครับเป็นเหรียญเนื้อปีกเครื่องบินหน้ากากเงินนะครับด้านขวาเป็นเนื้อเหล็กน้ำพีหน้ากากเงินนะครับ หลายคนสงสัยเอ๊ะบ่าวป้อม มีอะไรหรือเปล่าบอกมีประสบการณ์มาเล่าให้ฟังครับเป็นลูกค้าจากประเทศสิงคโปร์นะครับพี่พรชัยนะครับอยู่สิงคโปร์เล่าให้ฟังนะครับเมื่อรอบก่อนนะครับว่า บ่าวป้อม อุ้ยดีใจสุดๆเลยนะครับตั้งแต่บูชาเหรียญรุ่นรวยตลอดไปนะครับบอกว่าถูก หวยนะครับเขาเรียกว่าอะไรลอตเตอรี่นะครับสิงคโปร์หรือเปล่าประมาณนี้นะครับบอกว่าได้หมื่นกว่าบาทนะครับก็ดีใจมากมายนะครับโทรมาเล่าให้บ่าวป้อมฟังนะครับว่าตั้งแต่อยู่สิงคโปร์ก็เพิ่งถูกครั้งแรกนะครับ ที่สิงคโปร์นะครับเพิ่งถูกครั้งแรกนะครับตั้งแต่บูชาเหรียญรุ่นรวยตลอดไปก็ได้เปิดโชคเปิดลาภจริงๆนะครับ ก็ ขอแสดงความยินดีกับพี่พรชัยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับก็บอกเลยว่ารุ่นรวยตลอดรุ่นแรกนะครับรุ่นนี้ปลุกเสกเก้าวาระนะครับวาระสุดท้ายก็วันที่ยี่สิบเก้าตุลานะครับซึ่งตรงกับฤกษ์เสาร์ห้านะครับ พูดง่ายว่าขึ้นห้าค่ำเดือนสิบปีขาดนะครับตามตำราโบราณว่าใครได้ นะครับทำพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลในวันขึ้น นะครับเสาร์ห้านะครับจะทำให้มีพุทธคุณนะครับด้านคงกระพันชาตรีเมตตามหานิยมนะครับแคล้วคลาดปลอดภัย เท่านั้นยังไม่พอนะครับเฉพาะเหรียญนะครับรุ่นรวยตลอดนะครับด้านหลังหลายๆท่านจะเห็นนะครับนั่นคือยันมงกุฎพระพุทธเจ้าซึ่งพุทธคุณครอบจักรวาลนะครับคือเป็นยันที่ พระมหากษัตริย์ไทยนะครับทรงใช้มาตั้งแต่สมัยโบราณนะครับ ไว้พูดง่ายๆว่า ป้องกันนะครับศัตรูหมู่มารต่างๆนะครับไม่ให้มาแผ่วพานนะครับแล้วก็ ที่เห็นนะครับนี่เลขหนึ่งหกแปดไทยนะครับจริงๆแล้วก็เลขหนึ่งหกแปดอาราบิกนะครับเป็นศาสตร์ตัวเลขจากจีนนะครับพร้อมข้อความภาษาจีนนะครับฮกลกซิ่วนะครับหรือรวยทางเดียวหรือรวยตลอดนะครับ แล้วก็พญานาคซ้ายขวานะครับที่เห็นนะครับก็จะเป็นแทนพ่อปู่ศรีสุโธนะครับแม่ย่าปทุมมานะครับ อ่าเพื่อขอบารมีท่านนะครับให้เปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภให้กับผู้ได้บูชานะครับ ได้มีทรัพย์มากมายนะครับซึ่งในวันที่ยี่สิบเก้าตุลานะครับบ่าวป้อมก็ได้ทำพิธีนะครับ พุทธาภิเษกนะครับที่คำชะโนดนะครับ ทางด้านศาลเก่านะครับก็เราบอกว่ารุ่นนี้นะครับพิธีเก้าวาระนะครับมวลสารจากทั่วประเทศนะครับก็สุดๆเหมือนกันนะครับท่านใดยังไม่มีนะครับบ่าวป้อมก็ยังพอมีให้บูชานะครับเหรียญรุ่นรวยตลอดนะครับ เออนะครับบอกเลยว่าสวยคมชัดอ่า ถามว่าสวยคมชัดแค่ไหนนะครับท่านที่มีเหรียญจริงนะครับก็จะรู้ว่าอืม นะครับหน้าตาเหมือนหลวงปู่มากๆนะครับด้วยรอยยิ้มแห่งความเมตตานะครับของหลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณนะครับ อ่านะครับนี่ครับ ส่วนรุ่นมหาโชคลาภเฮงๆรวยๆรุ่นเจ็ดนะครับบ่าวป้อมก็ยังพอมีแบ่งปันนะครับ กับบ่าวป้อมตอนนี้เหลือเนื้อ ทองแดงรมดำนะครับ ที่เป็นเนื้อโลหะนะครับ ยังพอมีบ้างนะครับ แล้วก็เนื้อผงปิดตา เนื้อผงปิดตานะครับบ่าวป้อมก็จะมีเนื้อผง อ่าปิดตานะครับ สีขาว สีดำนะครับ แล้วก็สีน้ำตาลนะครับ ก็ยังพอมีบ้างนะครับอ่าเดี๋ยวบ่าวป้อมเอาให้ดูก่อน อ่านะครับ อันนี้นะครับ องค์นี้นี่ เป็นพระผงนะครับ ปิดตาสีน้ำตาลนะครับ ในส่วนของรุ่นมหาโชคลาภเฮงๆรวยๆนะครับ เป็นเนื้อผงปิดตา เห็นไหมครับ ขอบ พระกับพลาสติกนะครับ จะพอดีกันนะครับ ความ ความอย่างนี้นะครับ จะไม่หลุดนะครับ จะไม่หลุดนะครับ และอีกเนื้อหนึ่งนะครับ นอกจากสีน้ำตาลก็จะเป็นเนื้อสีขาวนะครับ สีขาว นะนะครับ ก็คือจะพอดีนะครับ ใส่แล้วก็จะพอดีกัน เห็นไหมครับ ขอบ จะไม่มีรอยเห็นไหมครับ แล้วก็เนื้อนะครับ สีขาวนะครับ จากที่สังเกตนะครับ จะมีรอยแตกลายงานะครับ ถ้าเป็นเนื้อ ผงปิดตาสีขาวนะครับ เนื่องจากว่าอายุก็ตั้งแต่ปี หกสอง จนถึง หกหก นะครับ ก็จะเป็นรอยประมาณนี้นะครับ เกือบทุกองค์นะครับ พูดง่ายๆว่าเข้มขลังนะครับด้วยบารมีหลวงปู่นะครับ ส่วนองค์นี้นะครับจะเป็นพระผงรูปเหมือนนะครับ สี่เหลี่ยมนะครับ รุ่นมหาโชคลาภเฮงๆรวยๆนะครับ พูดง่ายๆว่ายังพอมีแบ่งปันนะครับ ทุกท่านนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ จะบูชา บ่าวป้อมก็ยินดีเป็นสะพานบุญนะครับ บ่าวป้อมนะครับ เช่าพระกับบ่าวป้อมบ่าวป้อมบอกเลยว่ารับประกันแท้ตลอดชีพนะครับ เพราะว่าบ่าวป้อมก็อยู่ในพื้นที่อยู่แล้วนะครับ อยู่ที่อำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครนะครับ การันตีแท้ตลอดชีพนะครับ และก็บริการจัดส่งทุกประเทศ ทั่วโลกนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชม นะครับบ่าวป้อมอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ขอบารมีหลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณนะครับ พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมานะครับ สิ่ง ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ ที่อยู่ในวัตถุมงคลนี้นะครับ จงเปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภเปิดประตูมหาสมบัตินะครับ ให้กับทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาเยี่ยมชมกับบ่าวป้อมที่ได้มาบูชาวัตถุมงคลหลวงปู่สูนย์กับบ่าวป้อมนะครับ ให้ได้ มีทรัพย์มากมายนะครับ ถูกหวยรวยเบอร์นะครับ ถูกรางวัลใหญ่นะครับ ได้เลื่อนตำแหน่งเลื่อนยศในหน้าที่การงานมีความก้าวหน้า ท่านใดที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ ขอให้ได้โปรเจกต์ใหญ่ๆนะครับ ให้มีทรัพย์มากมายจะได้นำมาร่วมสร้างทานบารมีร่วมกันตลอดไป แล้วพบกับบ่าวป้อมในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ